ติดตามผลกระทบซึ่งเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ อย่างเหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุบนเกาะลาปามาหมู่เกาะแคนารีของประเทศสเปน กินเวลานานถึง ห้า สัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็ธารลาวาร้อนได้เผาทำลายบ้านเรือนของประชาชนตอนนี้ไม่ต่ำกว่า สองพัน หลังคาเรือน และล่าสุดมีรายงานนะคะว่าบริเวณปากปล่องของภูเขาไฟบางส่วนเกิดการพังถล่มลงมาก็กลายเป็นภัยคุกคามต่อหลายพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รับผลกระทบจากการปะทุครั้งก่อน โดยธารลาวาสายใหม่ที่รุนแรงค่ะได้ไหลทะลักออกจากปากปล่องของภูเขาไฟในช่วงเช้าของวันจันทร์ โดยทางสถาบันภูเขาไฟวิทยาประจำหมู่เกาะแคนารีได้เรียกว่าน้ำพุลาวาขนาดยักษ์ โดยการปะทุครั้งนี้ได้พ่นกลุ่มควันลอยสูงขึ้นไปเหนือชายฝั่งของเกาะลาปามาโดยประชาชนต่างก็เฝ้าดูนะคะว่าธารลาวาสายใหม่นั้นจะไหลไปในทิศทางไหน และเจ้าหน้าที่ก็เตรียมพร้อมอพยพประชาชนออกจากบ้านเรือนเพิ่มเติม ซึ่งที่นี่มีประชากรประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย คน จากทั้งหมดกว่า แปดหมื่นสามพัน คนบนเกาะลาปามาที่เขาได้อพยพออกไปนะในช่วง ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ธารลาวาค่ะได้เผาทำลายอาคารบ้านเรือนประชาชนไปไม่ต่ำกว่า สองพัน หลังคาเรือนครอบคลุมพื้นที่มากกว่า ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่การเกษตร นอกจากนี้กระแสของธารลาวายังคงไหลออกไปอย่างต่อเนื่องจนทำให้คนในพื้นที่ตอนนี้เริ่มกังวลว่าลาวาอาจจะไหลเข้าสู่ใจกลางเมืองของย่านลาลากูน่าได้ ขณะที่ทางนายกรัฐมนตรีของสเปนนะคะได้ประกาศใช้งบประมาณราว สองร้อยหก ล้านยูโรหรือเกือบ แปดพัน ล้านบาทเพื่อใช้ฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและอุตสาหกรรม รวมไปถึงการจ้างงานภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากการปะทุของภูเขาไฟที่รุนแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ ส่วนที่เม็กซิโกนะคะเกิดความรุนแรงจากพายุเฮอริเคนริกซึ่งก็สร้างความแรงระดับ สอง จากทั้งหมด ห้า ระดับได้พัดเข้าถล่มบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทางตอนใต้ของเม็กซิโกซึ่งติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยความเร็วลมสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่งผลให้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักพร้อมทั้งเตือนน้ำท่วมฉับพลันและโคลนถล่มในพื้นที่ภาคใต้ขณะเดียวกันระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองก็เพิ่มสูงขึ้นแล้วใน สี่ รัฐ และล่าสุดพายุเฮอริเคนริกนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันเขตร้อนแล้วแต่ว่าก็ยังคงส่งผลกระทบทำให้เกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะ ขณะที่พายุไซโคลนจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหรือพายุเมดิแคนได้พัดถล่มภาคใต้ของอิตาลีด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนและถนนหลายสาย พยากรณ์อากาศในอิตาลีคาดว่าฝนจะยังคงตกต่อไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้ขณะเดียวกันมีประชาชนหลายร้อยคนยังคงติดอยู่ภายในบ้านเนื่องจากว่าถูกน้ำท่วมสูงและมีรายงานดินถล่มในหลายแห่ง ขณะที่เมืองซิซิลี คาตาเนีย พาเลโม เครื่องบินต้องเปลี่ยนเส้นทางเพราะไม่สามารถลงจอดที่สนามบินได้เนื่องจากว่าถูกพายุพัดถล่ม เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วสองคน เป็นสามีภรรยาจากเหตุการณ์ที่กระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงได้พัดเอารถของพวกเขาลอยหายไปที่เมืองคาตาเนีย ทางการอิตาลีนะคะได้มีการออกประกาศเตือนภัยพายุในสี่ภูมิภาคโดยเตือนภัยระดับสูงสุดสีแดงที่เมืองซิซิลีและคาลาเบรีย ส่วนระดับสีส้มได้ประกาศเตือนในเมืองอาพูเลียและบาซิลีคาตาค่ะ ส่วนที่ตูนิเซียเกิดพายุฝนฟ้าคะนองและเกิดทอร์นาโดลูกใหญ่ซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์บันทึกภาพเอาไว้ได้แต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือความเสียหายรุนแรงเกิดขึ้น นอกจากทอร์นาโดลูกนี้แล้วฝนยังตกอย่างหนักต่อเนื่องติดต่อกันหลายชั่วโมงจนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันไหลหลากพัดยานพาหนะถลายไปตามซอกซอยของถนนทำให้มีผู้เสียชีวิตภายในรถสองคนและสูญหายไปกับกระแสน้ำอีกหนึ่งคนค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่รถบรรทุกซึ่งอยู่บนสะพานริชมอนด์ซานราฟาเอลรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาถูกกระแสลมแรงพัดด้วยความเร็ว หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงจนรถบรรทุกเกิดพลิกคว่ำและมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีรถยนต์หลายคันบริเวณดังกล่าวเสียหายค่ะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่ามีลมกระโชกแรงกว่า เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงในเขตมาริน แล้วก็บริเวณบนภูเขาทามาปาอิส ส่วนที่ยอดเขาทางตะวันออกเฉียงใต้ของลิเวอร์มอร์ถูกบันทึกเอาไว้ว่าแรงที่สุดโดยมีแรงลม เก้าสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมง ส่วนที่เมืองซาคราเมนโตรัฐแคลิฟอร์เนียเกิดน้ำท่วมอย่างหนักหลังจากที่ไซโคลนระเบิดหรือ bomb cyclone เกิดพัดถล่มจนทำให้ต้องมีการประกาศเตือนภัยน้ำท่วมหลายแห่งล่าสุดนะคะระดับน้ำได้เริ่มลดลงแล้วในหลายเมืองของแคลิฟอร์เนียรวมไปถึงที่ซานราฟาเอลและที่เมืองมิลแวลเล่ด้วยแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ